จีบไหมน้องสาว
พี่ก็โสดนะตอนเนี้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง
มินจูน Style ค่ะ
หลังจากที่ทุกคนนะคะร้องขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้มินจูนก็จะมาทำคอนเทนต์
แกล้งแม่พี่มินนั่นเองนะคะทุกคน
ขอเข้ามากันเยอะนะ ถ้าไม่มีใครดูนะคลิปนี้นะคะ
จะต่อยให้
วันนี้นะคะก็เลยมีคอนเทนต์นะคะ ก็คือว่าจะแต่งตัวเป็น
ทอม
อะไรวะ ไม่อยากอันนี้คือแบบเลียวสุดๆเลยนะ ไม่มีความแบบว่าเตรียมไม่มีความอะไรเลยอะพูดอะไรก็ อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
เกินไปก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นผู้ชายหรือเป็นทอมอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าพี่มินจะทำให้ผมสั้น
มันไม่เข้าอ่ะ อ่าผมสั้นนะคะ ก็จะไปดูนะคะ reaction ของแม่พี่มินนะคะ ว่าถ้าเห็นแล้วจะเป็นยังไงนี่สั่งวิกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแปลงโฉมพี่จูนแล้วก็พี่มินนะคะ แล้วก็จะไปบ้านแม่พี่มินไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนตื่นเต้นอีกแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร
ตะข่ายคุมผมค่ะเก็บผม
เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนโจรเลยเดี๋ยวจะใส่ให้ดูจะใส่ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันเล็กจังอะ
เออเล็กมากเลยอ่ะจะใส่ได้เหรอ <laughs> อยู่ด้วยทุกคน นี่คือการปล้นนี่คือการปล้น
ส่งหมด
<laughs> นี่คือการปล้นส่งหัวใจของพวกเจ้ามาเดี๋ยวนี้
เอาไปเลย
โอ้ย ไม่ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยตายตายตาย
อาหวี เดี๋ยวลองเก็บก่อน เอายางก่อนแป๊บนึง
อันนี้คือวิก อันนี้คือวิกนะคะ ทุกคนของจูนจะเป็นสีดำของพี่มินจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ สีไม่เหมือนกันนะจ๊ะ เออ
อ่ะ ยาง
โอ้ตายจะได้เรื่องไหมเนี่ยวันเนี้ย
ครั้งแรกนะคะ อุ้ยหัวฟูเลย จะบอกว่า
<laughs> อ่ะพูด
จะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยเพิ่งของเพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะคะ เพิ่งมาส่งวันนี้แล้วก็มาแกะพร้อมตรงนี้เลย แกะพร้อมให้ทุกคนได้เห็น ใส่ยังไงก็ไม่รู้
มาเดี๋ยวเรามาใส่ไปพร้อมๆกันดีกว่า ไม่รู้นะคะว่าใส่ยังไง เดี๋ยวจูนจะรวบผมก่อนละกันนะคะทุกคน เออเข้าไปนะรังแคร่วงเต็มหัวไปหมดแล้วเนี่ย
รวบกัน
<laughs> แค่รวบก็ตลกแล้วนะคะ มันจะออกมาเป็นยังไงวะ
เดี๋ยวจะต้องใส่ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์แม่หรือเซอร์ไพรส์ตัว ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์แม่หรือจะเซอร์ไพรส์ตัวเองก็ไม่รู้นะคะทุกคน เพราะว่าก็ยังไม่เคยใส่วิก
มินจะบอกว่าไม่รู้ว่าจะแกล้งแม่หรือแกล้งตัวเองกันแน่นะคะคลิปนี้
เออ ไม่เคยใส่วิกนะ
โอ๊ยคันจมูก
แล้วมันจะเป็นพองๆไหมล่ะ ถ้ามัดอย่างเงี้ยแล้วอะ มันจะเป็นพองๆปะ
อะไรของ
เนี่ยผมอะ
ก็เก็บให้มันรวบ
ที่คุมเราไปไหนวะ อยู่นี่ นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการเอาอันนี้คลุมหัวนะคะทุกคน หุย โชว์หัวเถิกก็มา คุณผู้ชม อันนี้เปิด เปิดหน้าต่างเพื่อรับแสงเลยนะคะทุกคน เออเดี๋ยวมีคนมาคอมเมนต์อีกว่าแสงมันเยอะไปหรือเปล่า
เออเนาะ
ฉันไม่ได้เปิดไฟนะคะ ฉันเปิดแสงกับหน้าต่างเอานะคะ แสงพระอาทิตย์
เอ้ ย
พระอาทิตย์ที่หัวฉันก็หนึ่งดวงแล้วนะคะ อุ้ย อุ้ย อุ๊ย อุ้ยคุณผู้ชม
เขินอะ
อ้าวทุกคนใส่หมวกแล้วไปว่ายน้ำกัน
เก็บลูกผมกัน
นี่มันอะไรกันครับเนี่ยเออ
แกล้งตัวเองชัดๆเลยนะคะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วฉันก็อะไรเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทำไปทั่วมินจูนนี่คือหาทำไปทั่ว
เออเออมีคนบอกว่าอยากให้พี่จูนตัดผมสั้นเนี่ยฉันกำลังจะตัดผมสั้นแล้วนะจ๊ะแล้วตรงไหนมันด้านหน้าด้านหลังนะบัดทีนี้ อะไรนะ โอ้ โอ้หลวงพ่อสวัสดี หลวงพ่อสวัสดีค่ะ ฉันมาเถอะ อุ้ยฉันเป็นโอปป้าเด๋
เราไม่ได้
ใช่
ปิดก่อนปิดก่อน
ฉันปิดอะไรฉันจะเป็นโอปป้าอยู่เธอจะมาปิดอะไรเด้
แล้วมันใส่ยังไงวะเนี่ย
เอองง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 
เดี๋ยวใส่ไม่
งอ งอแสกกลางยังโดนเทแล้วปัดเป๋จะเหลืออะไรครับผมครับผมครับผม หล่อป่ะทุกคนเออทุกคนคิดว่าผ่านปะเออคอมเมนต์มาหน่อยสิว่าถ้ามินจูนผมสั้นเนี่ยผ่านปะคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเร็วๆตอนนี้ตอนนี้ด่วนๆเร็วๆนี่เดี๋ยวใส่แว่นก่อนนะ เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
โอ้โห
จีบไหมน้องสาว
พี่ก็โสดนะตอนเนี้ย
เฮ้ยทุกคนขนาดตัวเองเอาตรงๆนะขนาดตัวเองยังแบบว่าตื่นเต้นเลยอะถ้าสมมุติว่าแม่เห็นแบบเนี้ยแล้วแม่จะรู้สึกยังไงนะคะทุกคนเดี๋ยวมารอดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าแบบเนี่ยคือจะออกไปหาแม่กันใช่ไหมแล้วคือแบบพี่มินบอกว่ามีแต่คนขอมาว่าอยากให้แกล้งแม่อยากให้แกล้งแม่นี่นะคะแกล้งแม่นะคะมาดูว่าแม่จะเป็นยังไงนะเพราะแม่บอกว่าอย่าไปหาทำนะตัดผมทรงตัดผมสั้นนะใช่ไหมเออ
แค่ตัดแบบเล็มๆยังโดนบ่นเลยนะคะ
แค่ตัดเล็มๆยังโดนด่าเลยนะคะก็เดี๋ยวไปไปรอดูพร้อมๆกันดีกว่านะคะเดี๋ยวจะไม่พูดพร่ำทำเพลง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 แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวพี่นะน้องๆพี่ก็จะไปแล้วนะคะอู้หล่อจริงๆนะเนี่ยอู้หลงรักตัวเองเข้ามาทันตาเห็นเลยอะ
เราชอบเป็นผมยาวมากกว่า
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปบ้านแม่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแม่นะคะ let's go ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหมู่บ้านแม่กันแล้วนะคะทุกคน
ใช่แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะโทรหาแม่ก่อน
ใช่จะโทรแบบว่าถามก่อนนะคะว่าตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่แล้วก็แบบว่า ไม่รู้อะไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้วตอนเนี้ยเออตื่นเต้นแล้วเนี่ยจะพูดว่าอะไรดีอะทุกคน
เออไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะ บอกว่าเราไปแม่หนูไปตัดผมมาแล้วให้แม่ออกมาดูพวกเราหน้าบ้านดีไหม
ไม่เอาถามก่อนถามก่อนว่าแม่อยู่ไหนอะไรประมาณนี้แต่อย่าเพิ่งพูดนะว่าเรามาถึงบ้านแม่แล้วอย่าเพิ่งไปพูดโอเคไหม
ได้ได้
โอเคเดี๋ยวมารอฟังนะคะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนแต่ตอนเนี้ยจูนไม่ชินกับหน้าตัวเองเลยตอนเนี้ย
แม่อยู่ไหนอ่ะ อยู่บ้าน ตื่นยัง ตื่นแล้ว ลุงมายังอ่ะ ยัง ยังไม่มาเหรอ เออมายัง เออ
เดี๋ยวสักพักหนูออกไป
เดี๋ยวสักพักหนูออกไปนะ เออ จ้าจ้า
เธอนี่ไม่มีเซนส์ในการดูปากเลย บอกเดี๋ยวสักพักหนูออกไปเดี๋ยวสักพักหนูออกไปโอเคทุกคนแต่ความจริงอ่ะเราบอกกับแม่ว่าเรายังไม่ออกไปนะคะแต่ว่าความจริงอ่ะเรามาถึงหมู่บ้านแม่แล้ว
นี่ถึงจะถึงห้องแม่อยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยจะถึงจะถึงหน้าบ้านแม่แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวจูนขอขับรถไปอีกนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยว จะมา วางแผนกันนะคะว่าจะทำยังไงนะคะ <laughs> ตื่นเต้นนะพูดไม่รู้เรื่องแล้วหรอวะ เมียฉันหล่อเมียฉันหล่อ
อยากจะเป็นอปป้าแต่ใส่ออกมาเป็นอบอบเฉยเลยนะคะ
อยากจะเป็นโอปป้าแต่ใส่ออกมาเป็นโอปปี้เลย
ไปไป
<laughs> ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่หน้าบ้านแม่กันแล้วนะคะ <laughs> เราจะวางแผนว่าไงดีเราจะวางแผนว่าไงดี
เราจะวางแผนไว้ว่าเอ้ยแม่หนูไปตัดผมมา
อ่า
แล้วก็แบบพ่อด่าหนูยับเลยหนูก็หวังว่าแค่แม่จะไม่ด่าหนูแบบนี้ไหม
อะไรประมาณนี้เออเดี๋ยวมาดู reaction ของแม่นะคะว่าถ้าแม่เห็นว่าพี่มินตัดผมแม่จะมี reaction ยังไงนะคะทุกคนหรือว่าจะไม่มีอะไรเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ
เออเนาะ หรือจะไม่มีอะไรก็
<laughs> คลิปของเราก็คือล่มนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวให้พี่มินลงไปข้างล่างเดี๋ยวจูจะแอบถ่ายตรงนี้นะคะ
เรียกเลยนะ
สักทีเถอะ
แม่ เปิดประตูให้หน่อย
เปิดมาเองแน่
แม่ก็เปิดให้หนูหน่อย
เรื่องมากจังเลยวะ ไปทำอะไรมา
ทำอะไร
ผมอะ
ทำอะไรไม่ได้ทำ
แล้วทำไมไม่มีผม
เอ้ามันมันก็ต้องมีผมที่ข้างในอ่ะ มารับลูกก่อนมารับลูกก่อน
ไหนล่ะ เรื่องเยอะนะเรื่องเยอะ ไปทำอะไรมากับผม
ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ
ยัง
ไม่ได้ทำ
ไปตัดทำไม
ไม่ได้ตัดก็ลองดูเฉยๆ
ลองอะไร
โทษจูนเลยเงาแล้ว ไปเรียกจูนเลย
อะไร
ไปเลยกลับบ้านไปเลยจูนแกทำอะไร
ออปป้าโอปป้าไม่รู้จักหรอ
ป้าบ้าป้าบออะไรล่ะบ้าแง่บ้ากันไปแล้วอ่ะ
ออกไปทางนู้นสิ จะเดินไปทำไม
ทำไมต้องออกไปล่ะ ไม่มีอะไร
ป้าบ้าป้าบอ
อ่ะ สรุปว่า
สรุปแม่รู้ มันดูไม่ยากนะคะ ที่แรกตอนที่แบบ ใส่อย่างเงี้ย
เนียนอยู่
เออ เนียนอยู่แต่พอถอดออกมาเนาะทุกคนมัน
มันเป็นตุงตุงมันเป็นตุงตุง
ใช่มันก็เลยใส่วิกนะคะ แม่ก็เลยเบาลงนะ
ก็สรุปก็คือว่าแผนก็คือพัง
พังไม่เป็นท่านะคะทุกคน
<laughs> นี่ไง
แม่ถ้าหนูตัดผมแบบนี้จริงๆอะ ไม่หล่อเหรอ
<laughs>
ทุกคนเนี่ยแหละสาเหตุที่พี่มินไม่ตัดผมสั้นนะคะ
โอ้ใครจะไปตัด ร้อน ร้อนก็เข้าตาเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้มินจูนด้วยนะคะ
เดี๋ยวคิดคิดแผนแกล้งใหม่ก่อนที่ไม่เอาแบบนี้แหละ
เออ
เอาแบบว่ายิ่งกว่านี้นะคะ แล้วก็ยิ่งกว่าบ้านรกนะคะ
แสกกลางแสกกลาง
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
<laughs>
ไม่ต้อง
โอ้โหมันโอปป้าเลยอ่ะ สุดยอดเลย
เออหนูว่ามันก็หล่อดีแม่ไม่ให้หนูลองตัดมา
ป้าบ้าป้าบอ
<laughs> อะไรนะเธอบอกว่าอะไรนะ อบอบ <laughs> อบอบ
อบอบ